สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิป น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็น เคสยาดมหงไทย ซึ่งตัวเคสตัวนี้นะคะจะมีน้ำหนัก กี่กรัม น้ำหนักของขวดนะคะ 50 กรัมนะคะ จะเป็นขวดใหญ่ นะคะ จะเป็นขวดใหญ่ ทีนี้ ตัวนี้ ก็จะมีเป็นรูปทรงของ แก้วเบียร์นะคะ ฟองเบียร์ นะคะ ฟองเบียร์ มีทั้งหมด 3 สี สีม่วง สีเหลือง สีชมพู นะคะ มาดูน้อง นะคะ นะคะ ตัวนี้ โอเคไหม นะคะ ตัวเล็กลองถือแก้วดูสิ เอาถือชูมือนิดนึง จับแก้ว ฝั่งนี้ ถือทั้ง โอเค ถือตัวหน้ากล้อง ตรงนี้อีกนิดนึง โอเค เห็นนะคะ ก็จะเป็น ชนแก้ว นะคะ ชนแก้ว โอเค น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ ก็จะเป็นไอเดียที่เห็นอยู่ใน ช่องออนไลน์หลายๆหลายๆคนที่ทำคลิปสอนของการทำเคสยาดมหลากหลายรูปแบบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นแก้วเบียร์นะคะ แก้วฟองเบียร์นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ สีชมพู นะคะ ตรงนี้ สนใจทักได้นะคะ ตัวนี้ก็จะตัวทั้งหมดนี้มีเจ้าของแล้วออเดอร์ได้นะคะ อาจจะเห็นว่าในนี้จะมีอ c เซสซอรี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแผ่นรอง เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะมีการสอนการทำเป็นแผ่นรอง นะคะ แล้วก็เอาน้องวางไว้ นะคะ แผ่นรอง น่ารักมากเลยค่ะ นะคะโชว์ดูนะคะ สำหรับนะคะ เด็กๆ หรือว่า สาวๆคนไหนที่มีโต๊ะทำงานหรือว่าโต๊ะเรียนทำงาน ก็เอาตัวนี้วางไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วรองได้สวยมากเลยนะคะ เป็นไอเดียน่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้ก็ใส่มุกเข้าไปนะคะ สวยค่ะ อุ๊ยชน ลูกมีกี่เหลืออยู่กี่อันอยู่ตัวเนี้ย ในสต็อกอ๋อ นะคะแล้วในสต็อก อ๋อโอเคนะคะ มาทางนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะก็จะมีเขาจะเรียกว่าใบบัวนะคะ จะเรียกว่าใบบัว เอาน้องวางไว้ นะคะ เป็นจานรอง นะคะ อ้าวไม่พอนะคะ สต็อปไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นไอเดียนะคะ ไอเดียน่ารักน่ารักก็คือแผ่นรองแก้วน้ำ <coughs> หรือว่าแผ่นรอง อะไรน่ารักน่ารักไว้อยู่บนโต๊ะนะคะ ตรงนี้จะเป็น รูปทรงใบบัวนะคะ แล้วก็ถักดาวเล็กๆ แล้วก็ใส่มุกนะคะ ตรงนี้ วางน้องได้สวยๆงามนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากให้สอนถักไอตัว ของการทำแก้วเบียร์ก็น่าจะเป็นในโอกาสต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครสนใจอยากได้นะคะ ตัว นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ที่จะใส่ นะคะ สามารถทักแชทได้นะคะ สามารถทักแชทได้ นะคะ น่ารักน่ารัก ตัวนี้ก็ พร้อมส่งค่ะ